สวัสดีครับเราพบกันในวิชานี้ก็เป็นวิชาแคลคูลัสสำหรับวิศวกรหนึ่งนะครับ ซึ่ง เนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ครับก่อนที่เราจะรู้จักลิมิตของฟังก์ชันก็มาพิจารณา การหาค่าของฟังก์ชัน เมื่อกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x บวกสิบเราจะพิจารณาเมื่อ x เข้าใกล้ สิบห้า ค่าของฟังก์ชันจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการเข้าใกล้ สิบห้า นั้น x ก็จะเข้าใกล้ทั้งสองด้านครับคือด้านที่มันน้อยกว่าและก็ด้านที่มันมากกว่า ถ้า x เข้าใกล้ สิบห้า ทางด้านที่น้อยกว่าสัญลักษณ์ที่ใช้เราก็จะเขียนเป็น x เข้าสู่ สิบห้า และก็มีเครื่องหมาย ยกกำลังเครื่องหมายลบเนี่ยนะครับ เราพิจารณาค่าของ x เมื่อ x เข้าใกล้ สิบห้า ทางซ้ายนะครับเราเรียกว่าทางซ้ายก็คือเราเริ่มที่ x กับ สิบสี่จุดเก้า ค่าของฟังก์ชันเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น สิบสี่จุดเก้า บวกกับ สิบ ก็เป็น ยี่สิบสี่จุดเก้า ครับ เมื่อ x เป็น สิบสี่จุดเก้าเก้า ค่าของฟังก์ชันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า เมื่อ x เป็น สิบสี่จุดเก้าเก้าเก้า ค่าของฟังก์ชันก็จะเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเก้า ครับเมื่อ x เป็น สิบสี่จุดเก้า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  ใกล้เข้าไปอีกครับ ค่าของฟังก์ชันก็จะเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้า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  เราจะเห็นว่าเมื่อ x เข้าใกล้ สิบห้า เข้าไปเรื่อยๆ ค่าของฟังก์ชันจะเข้าใกล้อะไรครับ เราดูด้วยตาเปล่าก่อนตอนนี้พิจารณาดูจะเห็นว่าเออน่าจะเข้าใกล้ ยี่สิบห้า นะครับ เราจึงจะ เขียนแทนด้วยว่าเป็น ลิมิตของ x บวกสิบ เมื่อ x เข้าสู่ สิบห้า ทางซ้ายค่าของฟังก์ชันจะเข้าใกล้ ยี่สิบห้า นั่นเอง เรามาพิจารณาเมื่อ x เข้าสู่ สิบห้า ทางขวาบ้างเมื่อ x เข้าสู่ สิบห้า ทางขวาล่ะเป็นยังไงครับนั่นคือ x เท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่ง ค่าของฟังก์ชันเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง x เป็น สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง ค่าของฟังก์ชันเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง x เป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าของฟังก์ชันเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้าไปเรื่อยๆนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าของฟังก์ชันก็เป็น ยี่สิบห้าจุด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถ้า x เข้าใกล้ สิบห้า ไปเรื่อยๆนะครับค่าของฟังก์ชันก็จะเข้าใกล้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า นั่นเอง นั่นคือเราก็จะได้ว่าลิมิตของ x บวกสิบ x เข้าสู่ สิบห้า ทางขวาค่าของฟังก์ชันก็เป็นฮะเข้าใกล้ ยี่สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าลิมิตของ x บวกสิบ เมื่อ x เข้าสู่ สิบห้า จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง นั่นคือจะเห็นว่าลิมิตทางซ้ายและลิมิตทางขวาเข้าสู่ตัวเดียวกัน เราจะสรุปว่า ลิมิตของ x บวกสิบ x เข้าสู่ สิบห้า จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง ก็เป็นตัวอย่างการให้นิยามของลิมิตอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจความหมายของลิมิตได้ง่ายขึ้นครับ พิจารณาค่าของฟังก์ชันจากกราฟครับนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ สิบห้า ซึ่ง สิบห้า x ห้า อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ ค่าของ x ที่เข้าใกล้ทางซ้ายครับ อ่า ก็คือเข้ามาทางนี้ครับ ว่า x อยู่ทางด้าน x เข้า สู่ สิบห้า ทางซ้าย x เข้าสู่ สิบห้า ทางซ้ายนะครับ ค่าของฟังก์ชันก็จะเป็นไงครับจะดูนี่เราเริ่มตรงนี้ ถ้าหากว่า x เข้าสู่ สิบห้า ทางขวา ค่าของฟังก์ชันก็จะเห็นว่าค่าของฟังก์ชันก็เข้าใกล้เลยครับ ยี่สิบห้า เหมือนกัน ฉะนั้นลิมิตของ x บวกสิบ x เข้าสู่ สิบห้า ทางซ้ายเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง และลิมิตของ x บวกสิบ x เข้าสู่ สิบห้า ทางขวาก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราจึงสรุปว่าลิมิตของ x บวกสิบ x เข้าสู่ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองครับเราพิจารณากราฟอีกนะครับว่ากำหนดให้ gx เป็นดังกราฟดังภาพนี้นะครับว่าลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าสู่หนึ่งเป็นอย่างไร การที่จะตอบว่าลิมิตของ gx x เข้าสู่หนึ่งเป็นอย่างไรก็ต้องพิจารณาลิมิตทางซ้ายเมื่อ x เข้าสู่หนึ่งอ่านี่คือหนึ่งอยู่นี้นะครับ x เข้าสู่หนึ่งเมื่อ x อยู่ตรงนี้ค่าฟังก์ชันเป็นอะไรครับประมาณนี้หนึ่งทางซ้ายทางที่น้อยกว่านะครับก็เห็นว่า x เข้าสู่หนึ่งทางซ้ายค่าฟังก์ชันเข้าสู่หนึ่ง เป็นลิมิตของ gx x เข้าสู่หนึ่งทางซ้ายเท่ากับหนึ่ง เราพิจารณาทางขวาบ้างค่าฟังก์ชันก็อยู่ประมาณนี้เมื่อเราขยับ x เข้ามาใกล้ค่าฟังก์ชันก็จะลงเข้าสู่อะไรครับเข้าใกล้ศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิตของ gx x เข้าสู่หนึ่งทางขวาค่าของฟังก์ชันเป็นศูนย์ดังนั้นลิมิตของ gx x เข้าสู่หนึ่งจึงไม่มีนะครับเราจะบอกว่าไม่มีข้อต่อไปลิมิต gx x เข้าสู่สองล่ะ x เข้าสู่สองตรงนี้นะครับสอง x เข้าสู่สองทางซ้ายค่าของฟังก์ชัน ก็ขยับเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้หนึ่งลิมิตของ gx x เข้าสู่สองทางขวาบ้างล่ะ ก็เข้าใกล้หนึ่งเช่นกันจะเห็นว่าครับ ลิมิตของ gx x เข้าสู่สองก็เข้าใกล้หนึ่งเช่นกันเพราะฉะนั้นลิมิตของ gx x เข้าสู่สองก็เป็นหนึ่งนั่นเองตัวอย่างหนึ่งเมื่อ x เข้าสู่สามครับลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าสู่สามตรงนี้นะครับเมื่อ x เข้าใกล้สามทางซ้ายค่าของฟังก์ชันก็เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับเมื่อ x เข้าสู่สามทางขวาบ้าง ค่าของฟังก์ชันก็เข้าใกล้ศูนย์เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของ gx x เข้าสู่สามเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อไปเรามาดูนิยามนิยามอย่างเป็นทางการของมันนะบอกว่าลิมิตของ fx ที่ a เท่ากับ l ก็ต่อเมื่อกำหนดจำนวนจริง epsilon มากกว่าศูนย์และจะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์นะครับที่ทำให้ค่าค่าสมบูรณ์ของ x ลบ a มากกว่าศูนย์น้อยกว่าเดลต้าแล้วจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ fx ลบ l จะน้อยกว่า epsilon ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้ว่าลิมิตของ fx x เข้าสู่ a จะเท่ากับ l ถ้าหากว่าสอดคล้องตามเงื่อนไขนี้แล้ว ก็จะได้ลิมิตของ fx x เข้าสู่ a จะเท่ากับ l เรามาพิจารณาจากกราฟครับสมมุติว่ามีฟังก์ชัน fx y เป็น fx ดังปรากฏนี้เราจะพิจารณาเมื่อ x เข้าสู่ a ให้ a เป็นตรงนี้นะครับสมมติว่า a อยู่นี้นะครับค่าฟังก์ชันดังที่ปรากฏนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็น l แล้ว ครับตรงนี้ก็จะเป็น a ลบเดลต้าถ้ามีเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ตรงนี้คือ a ลบเดลต้าซึ่งช่องห่างตรงนี้คือเดลต้า ก็จะมี a บวกเดลต้าแล้วจะทำให้มี l ลบ epsilon ไป l บวก epsilon นั่นเองอ่ามาดูตัวอย่างในการอ่าเรามาดูครับจงแสดงว่าลิมิตของ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ x เข้าสู่สองเท่ากับสิบเราจะต้องเมื่อเราให้ epsilon มากกว่าศูนย์จะต้องหาเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ที่ทำให้สอดคล้องตามเงื่อนไขนี้นะครับถ้าค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองน้อยกว่าเดลต้าแล้วค่าสมบูรณ์ของ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ลบกับ สิบ ก็จะน้อยกว่า epsilon นั่นคือเราต้องหาเดลต้าเป็นเท่าไหร่ที่ทำให้มันสอดคล้องเงื่อนไขนี้นะครับ ในการพิจารณาเราอาจจะต้องพิจารณาจากค่าสมบูรณ์ของ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ลบ สิบ นี่แหละนะนำมาพิจารณาเนื่องจากว่า สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ลบ สิบ ตัวนี้คือ fx ลบ l นะฮะน้อยกว่า epsilon เราก็จะหาเดลต้าจากตรงนี้ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ลบ สิบ จัดรูปใหม่ตัวนี้ก็เป็นบวก สี่ ลบ สิบ ก็เป็นลบหกนะครับเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหก ก็จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบหกน้อยกว่า epsilon ดึงตัวร่วมออกมาเป็นสามคูณกับ x ลบสอง อ่าเป็นสามคูณ x ลบสอง เอ่อเอาสามหารตลอดด้านนี้ก็จะเป็นค่าสมบูรณ์ของ x ลบสอง น้อยกว่า epsilon ส่วนสามนั่นเองจะเห็นว่าเราเริ่มจากอะไรครับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ลบสิบน้อยกว่า epsilon ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนรูปให้เป็น x ลบสองน้อยกว่าเดลต้าได้ เราก็เห็นว่าตรงนี้เป็น x ลบสอง น้อยกว่า epsilon ส่วนสามแสดงว่าเดลต้าตัวนี้คือ epsilon ส่วนสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าเดลต้าที่จะทำให้สอดคล้องเงื่อนไขนี้คือ เดลต้าเท่ากับ epsilon ส่วนสามนั่นเอง ครับนั่นคือเราก็จะมี เดลต้าคือ epsilon ส่วนสามที่ทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงทำให้ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองน้อยกว่าเดลต้าแล้ว ค่าสมบูรณ์ของ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ลบสิบจะน้อยกว่า epsilon หรือเราเริ่มจากตรงนี้ครับบอกว่าเลือกเดลต้าคือ epsilon ส่วนสามไปแทนดูซิอ่า epsilon ส่วนสามแทนใน ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองน้อยกว่า epsilon ส่วนสามเมื่อได้ดังนี้แล้วครับเอาสามคูณ ตลอดด้านนี้เป็นสามคูณกับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสอง น้อยกว่า epsilon ก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ สาม เอ็กซ์ ลบหกน้อยกว่า epsilon ซึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบหกจัดรูปใหม่เขียนรูปใหม่เป็น สาม เอ็กซ์ บวกสี่ลบสิบได้ไหมอ่าเอ้ยเขียนได้นะครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสี่ลบสิบเพื่อที่จะเขียนให้เป็นในรูปอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น f x ลบ l ได้ นะครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสี่ ลบกับ l l ในนี้คือสิบอ้าวมันเขียนได้นะครับแสดงว่าถ้าเรามีเดลต้าคือ epsilon ส่วนสามแล้วทำให้ตัวนี้เป็นจริง นั่นคือก็แสดงว่าลิมิตของ สาม เอ็กซ์ บวกสี่ x เข้าสู่สองเท่ากับสิบนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งครับเรามาดูจงแสดงว่าลิมิตของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง x เข้าสู่สองเท่ากับสาม นั่นคือเราต้องหาเดลต้าเป็นเท่าไหร่ที่จะทำให้เงื่อนไขของนิยามนั้นเป็นจริงครับเราก็ให้ epsilon มากกว่าศูนย์จะต้องหาเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ x ลบสองครับ x ลบสอง เพราะ a เป็นสองนะครับในที่ x ลบ a ใช่ไหมครับ x ลบสองน้อยกว่าเดลต้าแล้วค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งคือ fx ลบสามคือลบ l ครับจะน้อยกว่า epsilon เราก็ พิจารณาจากค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งลบกับสามตรงนี้ น้อยกว่า epsilon จัดรูปใหม่ ลบหนึ่งลบสามก็เป็นลบสี่ใช่ไหมครับ ลบหนึ่งลบสามเป็นลบสี่ได้ สอง x ลบสี่ ดึงตัวร่วมออกมาเป็นสองคูณ x ลบสองเอาสองหารครับก็จะได้ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองน้อยกว่า epsilon ส่วนสอง อ้าว เราก็จะเห็นว่าเดลต้าคืออะไรครับเดลต้าก็คือ epsilon ส่วนสองนั่นเอง ที่จะทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริง ครับเราเห็นแล้วว่าเออถ้าเราแทนด้วยเดลต้าคือ เอปซิลอนส่วนสองก็ทำย้อนกลับไปได้เช่นกันเพราะว่าจริงๆเราก็เริ่มจาก หาเดลต้าแต่เรายังไม่รู้ว่าเดลต้าเป็นเท่าไหร่แล้วก็พิจารณาจาก เงื่อนไขผลเข้ามาพิจารณาจากผล กลับมาจะเห็นว่า เดลต้าคือเอปซิลอนส่วนสองที่ทำให้เป็นจริงได้นั่นเอง ตัวอย่างหนึ่งครับเรามาดูลิมิตของ x กำลังสองลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่งจะเท่ากับสองโดยใช้นิยามนะครับ เราก็จะต้องหาเอปซิลอนมากกว่าศูนย์จะต้องหาเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ที่ทำให้ เงื่อนไขนี้เป็นจริงคือถ้าค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งน้อยกว่าเดลต้าแล้ว ค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งลบสอง จะน้อยกว่าเอปซิลอน เราก็พิจารณาจาก fx ลบ l เนี่ยนะครับค่าสมบูรณ์ของ fx ลบ l นี่แหละตรงนี้ x กำลังสองลบหนึ่งแยกตัวประกอบก็จะเป็น x บวกหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งเป็นผลต่างกำลังสอง นะครับ ก็จะได้เป็น ค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งลบกับสอง นะครับน้อยกว่า epsilon ตรงนี้เราก็สามารถที่จะหารกันได้ครับ x ลบหนึ่งหาร x ลบหนึ่งออกไปเหลือ x บวกหนึ่งลบสองครับ x บวกหนึ่งลบสองก็จะได้เป็น x ลบหนึ่ง นะค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งน้อยกว่า epsilon ก็จะเห็นว่าเดลต้า เข้ารูปเดลต้าก็คือ epsilon นั่นเองนั่นคือเดลต้าเท่ากับ epsilon ที่สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูป สอดคล้องตามเงื่อนไขนี้ได้ นะครับเลือกเดลต้าคือ epsilon เพราะฉะนั้นทำให้ค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งน้อยกว่าเดลต้าแล้ว ก็จะทำให้ x กำลังสองลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งลบด้วยสอง น้อยกว่า epsilon ได้เป็นจริงเรามาลองคิดดูตัวอย่างนี้ครับ ต่อไปเรามาดูสมบัติของลิมิตครับกำหนดให้ลิมิตของ fx x เข้าสู่ a และลิมิตของ gx x เข้าสู่ a มีลิมิต c เป็นค่าคงที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกครับ ข้อแรกครับลิมิตของ c x เข้าสู่ a เท่ากับ c นั่นหมายความว่าลิมิตของฟังก์ชันคงที่ x เข้าสู่ a ก็ยังเป็นค่าคงที่ครับเป็น c ข้อสองลิมิตของ x กำลัง n x เข้าสู่ a จะเท่ากับ a กำลัง n ลิมิตของ f(x) บวกลบกับ gx x เข้าสู่ a จะเท่ากับลิมิตของ f(x x เข้าสู่ a บวกลบกับลิมิต gx x เข้าสู่ a นั่นหมายความว่าในการหาลิมิตของแต่ละพจน์เราสามารถที่จะหาทีละพจน์หาลิมิตของทีละพจน์ได้นะครับ การคูณก็ทำนองเดียวกันครับลิมิตของ f(x) คูณ gx x เข้าสู่ a ก็จะเท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าสู่ a คูณกับลิมิตของ gx x เข้าสู่ a ข้อห้านะครับ c เป็นค่าคงที่คูณกับ f(x อยู่ลิมิตของ c คูณ f(x) x เข้าสู่ a จะเท่ากับ c คูณกับลิมิตของ f(x x เข้าสู่ a ข้อหกลิมิตของ f(x) ส่วนด้วย gx x เข้าสู่ a จะเท่ากับลิมิตของ f(x x เข้าสู่ a ส่วนด้วยลิมิตของ gx x เข้าสู่ a โดยที่ลิมิตของ gx x เข้าสู่ a ต้องไม่เป็นศูนย์หรือส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับข้อเจ็ดลิมิตของรากที่ n ของ f(x x เข้าสู่ a จะเท่ากับรากที่ n ของลิมิต f(x x เข้าสู่ a เรามาดูตัวอย่างครับจงหาลิมิตของวงเล็บ สาม x กำลังสองลบ หก x บวกสองวงเล็บปิด x เข้าสู่ c นั่นคือมันมีฟังก์ชันที่บวกลบกันอยู่นะครับเราสามารถหาทีละลิมิตของทีละพจน์ได้นะครับก็จะเป็นลิมิตของ สาม x กำลังสอง x เข้าสู่ สี่ลบกับลิมิตของ หก x x เข้าสู่ สี่บวกกับลิมิต สอง x เข้าสู่ สี่ใส่ลิมิตเข้าไปทุกพจน์ต่อไปจากสมบัติของลิมิตที่ผ่านมาบอกว่ามีค่าคงที่คูณอยู่เอาค่าคงที่ออกมาคูณนะครับพจน์แรกก็จะเป็นสามลิมิต x กำลังสอง x เข้าสู่สี่ครับสามลิมิต x กำลังสอง x เข้าสู่สี่ลิมิต หก x ก็จะเป็นหกคูณกับลิมิต x อ่าส่วนลิมิตค่าคงที่ยังไม่ทำอะไรเราก็ลอกมาก่อน ต่อไปลิมิตสามคูณลิมิต x กำลังสองมีสมบัติข้อที่สองนะครับที่ผ่านมาลิมิตของ x กำลัง n x เข้าสู่ a ก็จะได้ a กำลัง n นั่นคือลิมิตของ x กำลังสอง x เข้าสู่สี่ก็เอาสี่นี้มาแทนใน x ครับเป็น สี่กำลังสองเพราะฉะนั้นจะได้สามคูณสี่กำลังสอง ครับ ส่วนตรงนี้ลิมิตของ x ก็เช่นกันครับ x เข้าสู่สี่ก็ได้หกคูณสี่ครับ ลิมิตค่าคงที่ครับลิมิตสอง x เข้าสู่สี่ก็ได้สอง นะครับสุดท้ายแล้วก็เคลียร์บวกลบกันออกมาให้เรียบร้อยเป็นเคลียร์มาก็ได้เท่ากับยี่สิบหกนั่นเองเรามาดูฟังก์ชันพหุนามนะครับ f(x) เป็น ฟังก์ชันพหุนามที่อยู่ในรูป cn คูณกับ x กำลัง n บวก cn ลบหนึ่งคูณ x กำลัง n ลบหนึ่ง บวกไปเรื่อยๆจนถึง c หนึ่ง คูณกับ x กำลังหนึ่งบวกกับ c ศูนย์ ลิมิตของฟังก์ชันนี้นะครับลิมิตของ f(x) x เข้าสู่ a แล้วก็หาลิมิตของทุกพจน์ take ลิมิตเข้าไปทุกพจน์ครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ cn คูณกับ x กำลัง n บวกกับลิมิตของ cn ลบหนึ่งคูณ x กำลัง n ลบหนึ่งบวกไปเรื่อยๆลิมิต c หนึ่งคูณ x กำลังหนึ่งบวกลิมิต c ศูนย์ x เข้าสู่ a นะครับทุกตัว x เข้าสู่ a หมด ถึงตรงนี้เราก็จะได้เป็น cn คูณกับลิมิตของ x กำลัง n บวก cn ลบหนึ่งคูณลิมิตของ x กำลัง n ลบหนึ่ง บวกไปเรื่อยๆ c หนึ่ง คูณกับลิมิต x บวกกับลิมิต c ซึ่ง มันก็คือ ลิมิตของ x กำลัง n x เข้าสู่ a ก็คือ a กำลัง n เมื่อแทนตรงนี้ลงไปแล้ว ก็จะได้เป็น cn คูณ a กำลัง n บวก cn ลบหนึ่งคูณ a กำลัง n ลบหนึ่ง บวกไปเรื่อยๆจนถึง c หนึ่งคูณ a บวกด้วย c ศูนย์ ซึ่งมันก็คือ fa นั่นเอง เพราะฉะนั้นในการหาเราก็เอา a แทนลงไปใน x ได้เลยครับก็จะได้ค่าออกมาตัวอย่างเช่นจงหาลิมิตของวงเล็บ x กำลังสองลบ สาม x บวก ห้า x เข้าสู่ลบสอง เราก็เอาลบสองแทนลงไปใน x ครับ ก็จะได้เป็นลบสองกำลังสองลบด้วยสามคูณกับลบสอง บวกห้าครับคำนวณออกมาได้เท่ากับ สิบห้าก็เป็นอันเรียบร้อยหรือ ตัวอย่างต่อไปครับลิมิตของรากที่สองของ x กำลังสองบวก ห้า x บวก สาม x เข้าสู่หนึ่ง ซึ่งก็คือรากที่สองของลิมิต x กำลังสองบวก ห้า x บวก สาม x เข้าสู่หนึ่ง ถึงตรงนี้เราก็เอาหนึ่งแทนลงไปใน x ได้เลยเป็นรากที่สองของ หนึ่งกำลังสองบวกห้าคูณหนึ่งบวกสามเป็นเก้าพอดีครับ รากที่สองของเก้าก็คือสามนั่นเองโอเคก็เป็นอันเรียบร้อยเราพิจารณาตัวอย่างนี้ครับ ลิมิตของ x กำลังสองบวก x ลบหกส่วนด้วย x บวกสาม x เข้าสู่ลบสาม เมื่อเราแทน x เป็นลบสามลงไปแล้วนะครับรูปนี้จะ ได้อยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์เราเรียกว่าเป็นรูปแบบที่ไม่กำหนดหรือ indeterminate form เมื่อเป็นรูปนี้แล้วเรายังไม่ตอบว่าไม่มีลิมิตหรืออย่างไรเราอาจจะจัดรูปใหม่ซึ่งในที่นี้เราจัดรูปใหม่โดยการแยกตัวประกอบก็จะได้ลิมิตของวงเล็บ x บวกสามคูณกับวงเล็บ x ลบสองส่วนด้วย x บวกสาม x เข้าสู่ลบสามจะเห็นว่าอ้าวเศษมี x บวกสามส่วนมี x บวกสามก็หารกันออกไปครับก็จะเหลือเป็นลิมิตของ x ลบสอง x เข้าสู่ลบสามถึงตรงนี้เราก็เอาลบสามแทนลงไปใน x ได้ก็จะเป็นลบสามลบสองก็เป็นลบห้า ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ จะบอกว่าลิมิตของ ฟังก์ชันนี้เท่ากับลบห้านั่นเอง ตัวอย่างหนึ่งครับนี่เป็น ลิมิตของ x กำลังสามลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่ง เมื่อเราแทนด้วย x เป็นหนึ่งลงไปนะครับก็จะเป็นเศษก็เป็นหนึ่ง ลบหนึ่งเป็นศูนย์ส่วนก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ครับ อยู่ในรูปของ indeterminate form เราจัดรูปใหม่ด้วยการแยกตัวประกอบครับ เนื่องจากว่า x กำลังสามลบหนึ่งอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสามครับก็คือ x กำลังสามลบหนึ่งกำลังสามใช่ไหมครับ ซึ่งแยกตัวประกอบก็จะเป็น x ลบหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองบวกกับ หนึ่ง x นะจริงๆมันเป็น หนึ่ง x ก็คือ x นั่นเองบวกกับ หนึ่งกำลังสองครับทีนี้เป็นหนึ่งกำลังสองนะครับเป็นหนึ่งส่วนก็ยังเป็น x ลบหนึ่งเหมือนเดิม x เข้าสู่หนึ่งเราจะเห็นว่าเศษมี x ลบหนึ่งส่วนมี x ลบหนึ่งเอา x ลบหนึ่งหารออกทั้งเศษและส่วนก็จะได้เหลือเป็นลิมิตของ x กำลังสองบวก x บวกหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่ง ถึงตรงนี้เราแทน x เป็นหนึ่งลงไปก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสามนั่นเองก็เป็นอันเรียบร้อยครับมาดูตัวอย่างต่อไปครับจงหาลิมิตของ x ลบหนึ่งส่วนด้วยรากที่สองของ x ลบหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่งเมื่อเราแทน x เป็นหนึ่งลงไป เป็นไงครับได้อยู่ในรูปศูนย์ส่วนศูนย์เราจะจัดรูปใหม่โดยการคูณด้วยคอนจูเกตของมันหรือสังยุคของมันสังยุคของตัวไหนนะครับสังยุคของรากที่สองของ x ลบหนึ่งซึ่งก็คือรากที่สองของ x บวกหนึ่งนะครับเราคูณทั้งเศษและส่วนเข้าไปคูณเพื่อที่จะแก้ปัญหารากที่สองของ x นี่นะครับออกเมื่อคูณตัวเศษเรายังไม่ได้คูณจัดรูปการคูณไว้เฉยๆเป็น x ลบหนึ่งคูณกับรากที่สองของ x บวกหนึ่งตัวส่วนครับรากที่สองของ x ลบหนึ่งคูณกับรากที่สองของ x บวกหนึ่ง คูณกันก็จะเป็นผลต่างกำลังสองอยู่ในรูปของ a ลบ b คูณ a บวก b ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็นรากที่สองของ x กำลังสองก็เป็น x ลบด้วยหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่งจะเห็นว่าทั้งเศษและส่วนมี x ลบหนึ่งอยู่ เราจึงหารออกไปเหลือเป็นรากที่สองของ x บวกหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่ง ถึงตรงนี้เราแทนด้วย x เป็นหนึ่งลงไปครับ x เป็นหนึ่งลงไปก็จะได้เป็นรากที่สองของหนึ่งบวกกับหนึ่งก็เป็น หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนั่นเองครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับจงหาลิมิตของรากที่สองของ x บวกสิบหก แล้วลบกับสี่ แล้วหารด้วย x x เข้าสู่ศูนย์ ในที่นี้ถ้าเราแทนด้วย x เป็นศูนย์ลงไปเป็นไงครับได้ศูนย์ส่วนศูนย์ เราจัดรูปใหม่ข้อนี้ด้วยการคูณด้วยสังยุคหรือคอนจูเกต ครับคูณด้วยเท่าไหร่ล่ะครับ เป็นสังยุคของรากที่สองของ x บวกสิบหกลบสี่ซึ่งก็คือ คูณด้วยรากที่สองของ x บวกสิบหกบวกสี่ครับ คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนตัวเศษก็จะเป็นผลต่างกำลังสองครับได้เป็น x บวกสิบหกกำลังสองก็เป็น x บวกสิบหกและลบกับสี่กำลังสองครับก็เป็นสิบหก ส่วนตัวล่างก็จะเป็น x คูณกับวงเล็บ รากที่สองของ x บวกสิบหกแล้วก็บวกกับสี่ยังไม่ได้ทำอะไรครับเคลียร์ข้างบนเป็น x บวกสิบหกลบสิบหกเหลือ x ตัวเดียว x เศษเหลือ x อ้าวแล้วก็ x หาร x ตรงนี้ครับ x หาร x หมดไปเหลือหนึ่งส่วนรากที่สองของ x บวกสิบหกบวกสี่ใช่ไหมครับตรงนี้เราแทน x เป็นศูนย์ลงไป ก็จะได้รากที่สองของได้หนึ่งส่วนด้วยรากที่สองของ ศูนย์บวกสิบหกก็คือรากที่สองของสิบหกรากที่สองของสิบหกก็คืออะไรครับก็คือสี่นั่นเองสี่บวกสี่เป็นแปดตอบเป็นหนึ่งส่วนแปดก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้ก็ให้เราลองคิดดูครับ ลองคิดดูนะครับ